เราจะพาไปชมสระบัวเลิศ
ชิมก่อน กุ้งแน่นโอ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมูกะลิงนะจ๊ะวันนี้นะคะกับรายการตามมาสิเราจะพาไปร้านคาเฟ่เก๋ๆชิคๆ cool ๆนะคะแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆกันจิบกาแฟชิลๆชมสระบัวเลิศๆนะคะที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองค่ะก็อยู่ในย่านลำลูกกาเนาะใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะก็จะเป็นร้านอะไรนั้นเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ 9 9 9 9
โอเคจ้าตอนนี้นะเราก็มาถึงร้านที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วเนาะชื่อร้าน BoonHelp Coffee and Cafe จ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่าจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆไหมจะมีอาหารอร่อยอร่อยอร่อยให้เราทานไหมโอเคจ้าตามมา เข้ามาตอนแรกก็มีที่นั่งเลย เก๋ด้วย อยากเข้าไปนั่งนะคะแต่ว่าดูจากโครงแล้วน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวกลัวมันหักค่ะก็ให้คนที่เขาผอมๆหุ่นดีๆมานั่งดีกว่าเนาะ โอเคก็ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ของโควิดเนาะก็ก่อนเข้าร้านก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยจ้า โอเคผ่านจ้าก็แอลกอฮอล์นิดนึง โอเคจ้า เข้าไงเลยจ้ะโอเคจ้าตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเนอะเลือกที่นั่งได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทาง คุณพี่เจ้าของร้านนะคะช่วยแนะนำอาหารแล้วก็แนะนำความเป็นมาของร้านนี้หน่อยว่าเขาเพราะว่าเห็นชื่อร้านนี้ดูแปลกๆหน่อยก็อยากให้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงโอเคจ้ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นพี่โทนี่นะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับก็อยากถามคุณพี่ว่า ความเป็นมาของชื่อร้านนะฮะ
จริงๆแล้วที่มาที่ไปของมันตรงนี้เลยนะครับก็เริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นเป็นพื้นที่ของคุณยายเจ้าของสถานืที่นี้แล้วกันแล้วก็
อ ม
เราเลือกที่จะใช้ชื่อของท่านเนี่ย ให้เกียรติท่านดีกว่าจริงๆแล้วคุณยายของผมเนี่ยผมว่าจริงๆมันเป็นกิมมิคตัวหนึ่งที่เราตั้งชื่อร้านว่าบุญเฮล
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วบุญเฮล is บุญช่วยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วแต่ว่าแค่ไม่รู้ที่มาที่ไปของมันจริงๆก็คือเป็นจุดเริ่มต้นมาจากชื่อของคุณยาย คุณยายท่านชื่อแม่บุญช่วยครับก็เลยกลายมาเป็นกิมมิคตัวนี้ผมแค่อยากให้เข้ากับ
อืม
คนสมัยใหม่เนาะผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจ
อืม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 เป็นการเล่นคำเล็ก
ในความหมายของมัน เราก็เลยเลือกที่จะตั้ง ใช่เป็นการเล่นคำเล็กๆ เป็นกิมมิคที่ไว้ให้เราคุยกับลูกค้าด้วย
ๆอ่า
นั่นคือสำคัญที่สุดก็เลยกลายเป็นที่มาของบุญเฮล is บุญช่วยครับผม
ก็เห็นว่าที่นี่มีอาหารอร่อยๆอย่างทั้งอาหารไทยทั้งอาหารสากลอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้คุณพี่แนะนำครับ
จริงๆ ใช่ครับจริงๆแล้วในส่วนเนี้ยผมขอแนะนำว่าที่เนี่ยเราทำเป็นคาเฟ่ and restaurant เลยแล้วกันเนอะ
อือฮึ
ก็จะเป็นในส่วนของอาหารไทยฟิวชั่นแล้วก็อาหารอิตาเลียน
อือฮึ
ซึ่งจริงๆในส่วนของอาหารไทยฟิวชั่นเนี่ยตัวเมนูคร่าวๆของเราเนี่ยจะเป็นอาหารไทยที่แบบว่าออกค่อนข้างจะเป็นไทยจ๋าเลยแต่ว่ามีความร่วมสมัยเข้ามานิดนึง
อืม
ผมอยากแนะนำนะมีเมนูที่แบบว่าเป็น signature จริงๆ signature ผมเป็นทุกเมนูแต่ว่าผมว่าลูกค้า
อ่าฮะ
recommend กับผมแล้วกันก็คือจะมีในส่วนของห่อหมก ใบเหลียง
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นต้มยำมะพร้าวอ่อน
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
อ่าฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยเป็นชูที่แบบลูกค้ามา แล้วก็ตระกูลของยำเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นยำส้มโอ
อืม
ยำเสียสาว
อือฮึอะยำเสียสาวนี่เป็นหน้าตาเป็นไงนะฮะ
อันนี้ในส่วนของอาหารไทย จริงๆแล้วยำเสียสาวเนี่ยนะมาแนะนำว่าต้องสั่งนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นในส่วนของอาหารอิตาเลียนเนอะซึ่งอาหารอิตาเลียนเนี่ยผมมองว่า
โอเคครับ
จะมีในส่วนของซี่โครงหมูลาวาเนี่ยซึ่งเป็น signature ของร้านเราเลย
อื
แล้วก็จะมีในส่วนของอาหารทานเล่น
ม
เป็นปอเปี๊ยะ stick ซึ่งเป็นกุ้งสับตัวนี้ต้องสั่งครับต้องสั่งต้องโดนจริงๆเลย
อืม โอเคครับ
ยังไงเดี๋ยวลองดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าอยากจะทานอะไรนะครับผม
อืม โอเคได้ครับ ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนเนาะ
ได้ได้น่าจะดีกว่านะครับผม
โอเคครับโอเคครับ
ไงขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วจ้าก็ระหว่างที่รออาหารมานะคะเดี๋ยวจะเราก็จะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะครับว่ามีมุมถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆตรงไหนบ้างโอเคจ้าไปชมกันจ้ะ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วเนาะแต่ว่าก็คืออยากจะลงไปนอนเล่นเหมือนคนอื่นเขาค่ะในตะข่ายแบบเนี้ยค่ะแต่ว่ากลัวมันจะขาดค่ะกลัวจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็เอาเป็นว่า เราถ่ายให้ดูวิวแล้วกันเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นบ่อบัวกระด้งนะคะเก๋ๆก็ ใจอยากลงไปนอนจริงๆนะแต่มันไม่ได้จริงๆค่ะกลัวไม่ได้ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะตอนนี้ก็อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาครบแล้วเนาะก็เดี๋ยวให้คุณพี่โทนี่สุดหล่อเขาแนะนำมาแล้วกันค่ะว่ามีอะไรบ้างจ้ะ
ยินดีมากๆครับวันนี้ก็จริงๆในส่วนของอาหารเนี่ยผมแนะนำเป็นอาหารทานเล่นก่อนแล้วกันนะก็จะเป็นปอเปี๊ยะ stick ซึ่งตัวนี้จริงๆลูกค้า นิยมมากที่จะสั่งทานกันที่นี่นะเวลาที่มาใช่จะอะไรดูแบบว่าจริงๆผมแนะนำให้ทานร้อนๆตัวนี้จะอร่อยมากแล้วก็จะเป็น
เก๋ไม่เหมือนใครแปลก อ่าฮะ
signature ของเราเลยก็จะเป็นห่อหมกใบเหลียงนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นยำส้มโออันนี้มาต้องสั่งนะฮะ
อืมต้องโดนค่ะ
แล้วก็เป็นในส่วนของปลากระพงทอดน้ำปลา
อืม
the best of เลยแล้วก็เป็นในส่วนของอาหารอิตาเลียนเนอะ
อ่าฮะ อืม
จริงๆอาหารอิตาเลียนเราตัวนี้ก็คือจะเป็นซี่โครงหมูลาวาจริงๆแล้วเป็น
อ่าฮะ
signature ของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตเสิร์ฟซี่โครงหมูลาวาเลยแล้วกันนะครับผม
อ่าได้ครับ
ได้ครับ
เพราะว่ามันต้องมีพิธีกรรมบางอย่างในการจุดไฟด้วย
ใช่จริงๆแล้วตัวนี้เราก็จะขอเป็นการ
อ่า
burn ก่อนเนาะ
อ่าครับ
คร่าวๆนะครับ
อันนี้ใช้น้ำมันอะไรครับกินได้
จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นเหล้านะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับในส่วนของเหล้า
โอ้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะ โอเค
งั้นก็ enjoy eating นะครับผม
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้ก็คุณพี่เขาก็แนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยเก๋กูดเหมือนที่คุณพี่เขาแนะนำหรือเปล่านะจ๊ะอย่างแรกเลยที่คุณพี่เขาแนะนำคือ ปอเปี๊ยะกุ้งสับเขาบอกว่าต้องรีบกินตอนที่มันร้อนๆถึงจะอร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ เบื้องต้นที่หยิบเราจะรู้สัมผัสได้ถึงความกรอบมาก นี่จ้ะแล้วเขาก็จะมีซอส เป็นบ๊วย ให้จิ้มบ๊วย ทีหนึ่งก่อน กุ้งแน่นโอ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ กุ้งแน่น อร่อย ตัวกุ้งไม่เหม็นสาบนะคะ ตอนแรกกะว่าจะชิม หมดเลยแล้วกันอร่อยอันนี้อร่อยจริงบอกเลยว่าซอสอร่อยมาก ต่อไปนะจ๊ะก็จะเป็นอันนี้เลยที่พี่ก็บอกเป็น signature ของร้านเลยนะคะคือยำส้มโอเนาะกุ้งตัวใหญ่มากบอกเลยโอเคเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันในยำส้มโอนี้ก็มีส้มโอใส่เขาเรียกว่าอะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาด้วยเนาะเดี๋ยวมาชิมรสชาติเนาะเป็นยังไง โอเคจ้า ซี่ ซี่เลิศ พริกเผาหอมพริกเผามาโดยรสชาติส้มโอเนี่ยไม่เปรี้ยวมาก แบบหวานออกเปรี้ยว กำลังดีบอกเลยอร่อยใครมาต้องสั่งนะเนี่ยบอกเลยใครมาต้องมาตำนะจ๊ะอันนี้อร่อยจริงขออีกคำหนึ่งเลิศ เปรี้ยวแซ่บเลิศบอกเลยโอเค อันนี้ก็มาถึงห่อหมก โอ้โหจัดไปครั้งแรกนะจ๊ะน้ำเจิงเลยจ้า โอเคจ้า เลิศ ถึงเครื่องแกง แล้วก็ หอมใบเหลียงไม่คาว เครื่องแกงถึงเลิศ หอยคำ <laughs> อร่อย เหมือนตากล้องไม่พอใจที่กินอยู่ได้ โอเคก็ปลากระพงทอดน้ำปลาเนาะอีกอย่างหนึ่ง ก็ เราจะเอาเป็นว่า เราจะไม่ราดทีเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเราจะตักมาแค่เป็นชิ้นเนื้อ อือฮึแล้วก็เครื่องเคียงของมัน เบาๆ ข้าวเหนียวมีราดด้วยนิดหน่อย นิดเดียวพอปึ๊ด ขออีกอย่างหนึ่ง ต้องมีจานมะม่วงหิมพานต์มันจะได้มันๆ ปลากรอบมากเลิศ มะม่วงไม่เปรี้ยวมากกำลังดีโอเค อันนี้ก็มาถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนฝั่งอาหารอิตาเลียนนะจ๊ะที่เราสั่งก็เป็น สเต็กซี่โครงหมูลาวาจ้า เราจัดมาก่อนเลยหนึ่งชิ้นจริงๆถ้าอยู่ที่บ้านนะคะใช้มือไปแล้วค่ะแต่พอแอนทีนี้มาที่ร้านอาหารแล้วก็ต้อง คีบลุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่บ้านใช้มือค่ะดูดเลยค่ะ ครั้งแรกที่ตัดมานะคะความรู้สึกได้คือ เนื้อนุ่มมากเปื่อยมากถือว่าโอเค อ่ะเก็บมีดก่อนต้องราดซอสมันด้วย โอเคเนาะ อยากให้มาชิมอะค่ะเนื้อมันนุ่มมากอ่ะเนื้อที่โครงนุ่มมากซอสเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลิศบอกเลยมาต้องตำด้วยนะคะอันนี้เลิศเลยบอกเลยเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเสิร์ฟให้เราตอนแรกอ่ะเขาก็จะมีการราดเหล้าแล้วจุดไฟด้วยเมื่อกี้เลิศโอเคค่ะก็เราได้ชิมอาหารทุกอย่างแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่าตากล้องทำหน้าตาคิ้วขมวดเหมือนหิวแล้วค่ะคงจะหิวแล้วนะฮะ โอเคจ้า โอเคระหว่างกินเมื่อกี้นี้ค้นพบอีกอย่างหนึ่งบอกเลยก็บางร้านนะกุ้งตัวใหญ่อย่างนี้บางร้านก็อาจจะเป็นกุ้งที่ไม่สดอะคือแกะไปแล้วก็เนื้อเละอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้แกะไปตัวแรกนะบอกเลยโอ้ยเนื้อเด้งมากอะคือกุ้งยังสดอยู่เลยกุ้งดีเดี๋ยวจะแกะให้ดูจ้า นี่บอกเลยคือบางร้านอะกุ้งที่เรามันไม่สดอะเราก็รู้ใช่ไหมเพราะว่าเราแกะคือตัวเนื้อกุ้งอาจจะเละแต่นี่คือโอเคเนื้อยังเด้งค่ะยังสดบอกเลยมาต้องเข้ามาตำนะจ๊ะยำส้มโอบอกเลยว่าเลิศจริงค่ะ อ่ะหลังจาก10 นาทีผ่านไปนะคะเหมือนไวเหมือนโกหกทุกอย่างกลายเป็นซากหมดด้วยความอร่อยของมันจริงๆค่ะก็ของคาวแล้วเนาะมันก็ต้องของหวานใช่ไหมแต่ทีนี้ของหวานจะนั่งกินตรงนี้วิวเก่าๆแบบนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเราไปหาที่กินของหวาน ที่ใหม่เก๋ๆกว่านี้ดีกว่าแต่อยู่ภายในร้านนี่แหละ โอเคเนาะป่ะ โอเคจ้ะตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งทานของหวานแล้วเนาะซึ่งเขาเรียกว่าโซนนี้เป็นโซนบ้านไม้ก็ที่ทานของหวานจริงๆมีอยู่2ที่คือ โซนที่เป็นห้องแอร์แต่โซนที่เป็นห้องแอร์นะที่ไหนก็มีแต่ที่นี่คือมีโซนที่เป็นบ้านไม้แล้วก็บ้านไม้ของที่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่แรกเป็นจุดแรกในการเริ่มทำคาเฟ่ที่นี่บอกเลยว่าในนี้ตกแต่งไว้สวยมากเลิศมากแล้วก็บรรยากาศดีมากมีริมน้ำอยู่ข้างๆด้วยแล้วก็ของหวานที่เราสั่งไปบอกเลยว่ากาแฟที่นี่บอกเลยว่าเป็นที่สุดจริงๆเดี๋ยวลองมาชิมดูจ้ะ โอเคจ้ะตอนนี้ของหวานแล้วก็กาแฟที่เราสั่งไว้ก็มาถึงแล้วเนาะก็เดี๋ยวให้คุณพี่โทนี่สุดหล่อเขาเป็นคนแนะนำแล้วกันว่าเนี่ยกาแฟหน้าตาเก๋ๆอย่างนี้ผลไม้แล้วก็เค้กหน้าตาเก๋ๆอย่างนี้มีชื่อว่าอะไรบ้างโอเคจ้ะ
ครับผม อันนี้ก็มาในส่วนของเครื่องดื่มเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของเค้กที่เรามี ณ ปัจจุบันนี้โทนี่แนะนำเลยนะครับ เป็นตัว recommend ของเราเลยก็คือ signature ทางร้านแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
เป็นพิกโกโลนะครับ เป็นใน base ของเครื่องดื่มสำหรับสายที่ชอบคาปูชิโน่กับลาเต้ เป็นเครื่องดื่มตัวนี้เป็นตัวที่ mix ตรงกลางระหว่างลาเต้
อือฮึ
และคาปูชิโน่
อือฮึ
จึงออกมาเป็นเครื่องดื่มตัวนี้นะครับเป็นพิกโกโลเป็น
เออ
signature ของเรา แล้วก็ในส่วนของความสดชื่นแล้วกัน
อ่า
ในส่วนของกาแฟลิ้นจี่ ตัวนี้ผมแนะนำเลยเหมาะกับบ้านเราจริง ๆ คือด้วยอากาศร้อน
อ่าฮะ
กินแล้วจะรู้สึก fresh อันนี้เราแนะนำเป็นอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับ
อืม สดชื่น อ่าฮะ
แล้วก็มีในส่วนของของหวานก็จะเป็นชูครีมนะครับผม แล้วก็แนะนำว่าเป็น ในส่วนของ
ชีสเค้ก
ชีสเค้กหน้าไหม้ซึ่งโทนี่ใช้คำว่า
อืมโอเค
burn เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาแล้วกัน
อ๋อเบิร์นเพิ่มกลิ่น
ตัวนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเข้ากันกับตัวเครื่องดื่มทั้งหมดที่เรามีอยู่เลย
โอเคแต่อันนี้ตกแต่งเก๋จังเลยครับไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเขียง
จริงๆแล้วเรามองว่าเอาเขียงมาทำแล้วกันนะครับ แล้วก็มีตัวของเม็ดกาแฟนี่ทานได้นะครับ จริงๆแล้วเมล็ดกาแฟนี่ทานได้เลยจริงๆเดี๋ยวทดลองดูครับ
อืมเก๋มากเก๋มาก
ลองดูครับ
โอเคจ้ะ
ยินดีนะครับผม
โอเคขอบคุณมาก จ้ะ
Enjoy eating ครับ
ได้จ้ะขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
โอเคจ้ะหลังจากที่คุณพี่โทนี่เขาแนะนำเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะว่ากาแฟของเขาที่เขาแนะนำอ่ะชื่อว่าปิโกโร จะ เก๋กูดและอร่อยอย่างที่เขาแนะนำไว้หรือเปล่านะคะแต่บอกเลยว่าตกแต่งได้เก๋มากชอบความเป็นเขียงมากเลิศมากแล้วเม็ดกาแฟนี่แท้นะคะไม่ใช่พลาสติกนะคะทานได้ค่ะ โอเคนะอันนี้เป็นส่วนของกาแฟร้อนเนาะ อุ้ย นุ่มนมมันเป็น มันมีความเป็นลาเต้ด้วยอย่างที่เขาบอกโดยรวมแล้วโอเคสำหรับคนที่กินกาแฟใครเป็นสายกาแฟคืออันนี้คือดีมากจริงๆแต่ส่วนตัวเราเป็นคนกินกาแฟเย็นตัวนี้อาจจะ เอาเราอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ว่าบอกเลยว่ากินครั้งแรกอร่อย ชอบจ้ะ มันดีอันนี้ดี ร้อนไปแล้วจ้าบอกไปก็เย็นอันนี้เขาแนะนำเลยจ้ะว่าเป็น กาแฟลิ้นจี่กินแล้วเข้าไปแล้วรู้สึกแบบจะ fresh สดชื่นไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ลองชิมดูเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่ามีกาแฟลิ้นจี่ด้วย หรือว่ามันมีมานานแล้วก็ไม่รู้เราเป็นคนโลกแคบเป็นตุ๊ดโลกแคบอะค่ะลองชิมดูเนาะ เอดอก fresh จริงค่ะ fresh จริง อร่อยอะอันเนี้ย เราเป็นสายกาแฟเย็นอยู่แล้ว และอันนี้มันเหมือนเป็น คือมันเป็นความเป็นกาแฟแล้วมันมีความเป็น ซาบซ่านอะซ่าซ่า มันเป็นกลิ่นลิ้นจี่ซ่าซ่า มันเข้ากันอะตัวเอง อันนี้ใครมาต้องสั่งนะคะอร่อยจริงเลิศจริงค่ะ ต่อไปก็เป็นขนมนะจ๊ะที่ทางร้านเขา แนะนำไว้ คือจริงๆนะขนมที่ร้านนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่วางเป็นตายตัวคือทุกอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆส่วนวันนี้ที่เรามานะครับก็จะเป็นชูครีม ข้างในมีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะเขาบอกว่า burn ค่ะ burn หน้าด้วยค่ะให้ไหม้เพื่อให้หอมค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมชูครีมกันเนาะ โอ้ยเลิศไส้ทะลัก เก๋กูด มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ ครีมดีอ่ะ ไส้ครีมมันอ่ะ ไส้ครีมข้างในอ่ะ นุ่มอ่ะตัวเอง นุ่ม เลิศ ชูครีมเลิศ เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างเป็นชีสเค้กบ้างชีสเค้กหน้าไหม้นะจ๊ะ เขาบอกว่าทางร้าน burn หน้าด้วยเพื่อเพิ่มความหอมลงไป ที่ดอกดีอ่ะ ไม่เปรี้ยวมาก คือไม่เปรี้ยวหมายถึงอารมณ์ที่มันไม่ได้เปรี้ยวครีมชีสมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ ละมุนเนื้อดีเนื้อเนียนขออีกคำค่ะอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง ดูหน้าค่ะไม่เฟคค่ะอร่อยจริงค่ะ ข้าวมันสตรอเบอรี่กินอีกครึ่งลูก เลย โอเคค่ะก็ชิมทุกอย่างเนาะตามที่ร้านเขาบอกแล้วเนาะก็ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะทางตากล้องก็อยากกินของหวานเต็มทีแล้วค่ะเขามองหน้าหลายทีแล้วโอเคจ้า โอเคจ้ะเป็นไงบ้างจ้ะสำหรับการพาเที่ยวชมBoonHelp Coffee and Cafe วันนี้บอกเลยว่าร้านที่นี่สวยมาก มีมุมน่ารักหลายมุมมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็อาหารที่นี่บอกเลยว่ายำส้มโอนะคะสำหรับดวงใจนะคะยืนหนึ่งนะครับปี๊ดมากบอกเลยว่าชอบมากใครมาต้องสั่งนะคะไม่สั่งโดนตี แล้วก็กาแฟโดยส่วนตัวนะคะ ชอบเป็นกาแฟลิ้นจี่แปลกไม่เหมือนใครรสชาติกินแล้วแบบ fresh ขึ้นเหมือนอย่างที่เจ้าของร้านเขาแนะนำเลยว่าเพราะรสชาติคือมันเป็นกาแฟแล้วก็มีความเปรี้ยวลิ้นจี่นิดหน่อยแล้วก็ซ่าๆเย็นๆเลิศบอกเลยค่ะว่าเลิศมาต้องสั่งค่ะไม่สั่งโดนตีอีกอย่างเหมือนกัน แล้วก็ขนมเค้กนะคะแบบตัวส่วนจีนส่วนตัวนะคะ ชอบชูครีมมากอร่อยมาก เนื้อตัวครีมมันนุ่มมากละมุนมากเลยจ้ะ ก็สำหรับใครที่อยากมาที่นี่เนาะก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเพจของร้านไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็พร้อมเบอร์โทร หรือไม่ใครก็ยังมาไม่ถูกก็ search ที่ Google Map ได้นะจ๊ะว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวมีขึ้นให้BoonHelp Coffee and Cafe จ้า เลิศบอกเลยว่าเลิศจริง อะไรจริงบอกเลย สุดท้ายนี้นะคะอีกทีนึงนะคะที่เคยขาดไม่ได้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะจ๊ะแล้วเราค่อยมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนทานที่ไหนอีกจ้า สวัสดีจ้า
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ถึงคิวของตากล้องแล้ว หลังจากที่เก็บกดมานาน ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยจะไม่ใช่คนหลังกล้องอีกต่อไปที่คอยดูแฟนของตัวเองนั่งกินขนมนะฮะ เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวจะหาว่าผมจกตา เนาะ บอกเลยว่ามึงถ่ายไปเลย
ใช้สองซ่อมทีเราใช้สองซ่อม
มันจะ ไหนไหนสองซ้ำหมอ บอกได้เลยว่า เนี่ย นี่คือการทวงคืนความ
คำเดียวเลยเหรอที่รัก
ยุติธรรมของตากล้อง เพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกของที่มันอยู่หน้าๆอย่างเงี้ยสตรอเบอรี่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยไม่เคยตกถึงผมหรอกส่วนใหญ่จะจบด้วยคนที่อยู่หน้ากล้องก่อนส่วนคนหลังกล้องเนี่ยจะไม่ได้กินเมื่อกี้เห็นไอ้ชีสเค้กวะสตรอเบอรี่ผมก็ไม่ได้กินอีกแล้ว ผมไม่เคยได้กินอะไรหรอก